บ้านคำบง ตำบลสงยาง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี หมู่บ้านแห่งนี้เป็นต้นกำเนิดแสงธรรมแห่งแรกในสยาม พฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม บ้านคำบง ตำบลสงยาง อำเภอโขงเจียมในสมัยนั้น ปัจจุบันคืออำเภอศรีเมืองใหม่ นางจันแก่นแก้ว ได้ให้กำเนิดเด็กชายมั่น แก่นแก้ว หรือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต โดยมีบิดาคือนายคำด้วง แก่นแก้ว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโก ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาสันติภาพ บ้านคำบงแห่งนี้มีพุทธสถานหลวงปู่มั่น โดยได้แรงศรัทธาจากศิษยานุศิษย์ที่ได้พร้อมใจกันหาทุนก่อสร้างด้วยเนื้อที่กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ไร่ ซึ่งอดีตเป็นที่พักสงฆ์ ซึ่งหลวงปู่มั่นเคยเข้าบวชเณรกับหลวงปู่เสา กันตสีโล ประถมบทจึงเริ่มต้นขึ้น โดยได้สร้างรูปเหมือนหลวงปู่มั่น ขนาดหน้าตัก สิบหก เมตร สูง ยี่สิบเก้า เมตร สูงเด่นเป็นสง่า พร้อมทั้งยังได้สร้างอนุสรณ์สถานหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ซึ่งเป็นสถานที่กำเนิดของหลวงปู่ โดยมีคุณตาชู คำโพ เป็นผู้คอยดูแล มีความสวยงาม สะอาดเรียบร้อย สถานที่แห่งนี้ยังเป็นที่ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมคำสอน คุณธรรมความดีอีกด้วย ความไม่ยั่งยืนเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และแน่นอน ความยิ่งใหญ่คือความไม่ยั่งยืน ชีวิตที่ยิ่งใหญ่คือชีวิตที่อยู่ด้วยทาน ศีล เมตตา และกตัญญู ชีวิตที่มีความดีอาจมิใช่ความยิ่งใหญ่ แต่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ต้องอาศัยคุณธรรมความดีเท่านั้น หลวงปู่มั่นภูริทัตโต